Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
สวัสดีครับผม My name AerB ครับผม ตอนจะมาเล่น Asphalt 8 นะครับผม Asphalt 8 สิ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเกมแข่งรถนะครับผม โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลย ไป เออ ผมก็เล่นไปแล้วนะครับแต่ผมลบไปหลายรอบอะ โอ้ทุกสายหมดไม่ มาเนี่ย เฮ้ย อ๋อ นี่ไง ขับรถ ขับรถ ผมต้องมีคะแนนให้ครบ35ดาวก่อนแล้วก็ต้องเล่นด้วยรถกากๆก่อนโอเคเริ่มกันเลย ดูด่านแรกของผมนะครับดูด่านแรก นะครับ เล่นด้วยคันนี้ได้ไหมเนี่ยได้ครับได้เล่นด้วยมอเตอร์ไซค์ผมได้ครับ ครับถัดไปเลย เราเริ่มแข่ง ความคู่แข่งโอ้โหคันนี้เป็นความคู่แข่งไม่ได้ซะด้วย Where's there's no ต้นตีลังกา ผมไม่รู้ว่าเขามอไซค์มันแบบมันจะความคู่แข่งได้เปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหเอาเลย มา นี่มอไซค์ครับเป็นไง โอ้โอ้ปรับพี่ <laughs> เดี๋ยวตัวเลือก ควบคุม นี่อันนี้สิถึงชอบอ่ะ เออ <laughs> อันนี้ไม่ปรับเลย นี่ครับแบบนี้ผมชอบ เขาเรียนมามากกว่าเนี่ย โอ้โหชนเลยครับโอ้โห ไปเลย หมดแล้วน้ำหนึ่งละ เดี๋ยวโอ้อะไรอีกวะ คอมคู่แข่ง ของศรีลังกาอ๋อ โอ้โหโคตรแรงเลย อืม เออ โอ้ยเฉียวฉิว โอ้ ขึ้นดิ ไป ว้าว เอาเลย โอ้ยโอ้โหพังซะงั้นน่ะ ก็ชนะอยู่แล้วเนี่ย มันแรงอย่างนี้โคตรแรง เออ แล้วมันถูกกันนะ อ๋อครับเราก็กลับมากันใหม่แล้วเมื่อกี้แพ้เย็นครับแต่ว่าก็ตัดไปก่อนนะครับ โอเคเรามาเลิกกันใหม่ด้วยการเล่นรถยนต์นะครับที่มันแจกมาให้เป็นคันแรกแล้วก็ไปเลิกกันเลยนะครับ เออ เอาเลยเอาเลย มาถึงต้องชนเขาแหละ เอ้ยอ้าวไม่ผิดเลย เออนั่นแหละได้แล้ว1,000ครับ เหลืออะไรอีกอะคอมคู่แข่งเหรอ ดิฟเขาแน่รู้กันนานดิฟได้ นี่ดิฟเป็นไง นี่ดิฟ200 เมตรอะ300แล้ว โอ้ น่ะ เฮ้ยหมุนสิ ได้แล้วครับ โอเคมาแล้วเหลือที่หนึ่งครับ ที่หนึ่ง Yeah แซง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  ดิฟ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 เลยครับ เข้าเลย เลย โอเคก็ เอาดิวะ เย้เย้ เออ โอ้ นะ ตรงนี้วะ ตรงนี้วะ ตรงนี้วะที่หนึ่งอยู่ครับผม ที่หนึ่งแน่นอนนะที่หนึ่งแน่นอนจังหวะนี้ เอา เย้ ที่หนึ่งครับเป็นไง เนี่ย คนโหดอะ อย่างที่คุย โอ้ย ที่หนึ่งดูดูดูเห็นไหม5 ดาวดู โอ้ พวกเนี่ยมันกระจอก โอเคครับก็ ข้ามแล้วครับผม โอเค ตอนนั้นผมมันขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายจบคลิปแป๊บนึงครับ โอเค